โอเคครับ สวัสดีครับ
จึงเป็นที่ประจักษ์ชัด
วันนี้เราจะมา
ชัยชนะแห่งองค์
ทำการ
สัมมาสัม
ต่อสู้นะครับ
เป็นชัยชนะ เหนือกิเลสทั้งมวล
สักครู่หนึ่งนะครับ
พุทธ ชยันตี
สักครู่ ผมพอจำชื่อห้องได้อยู่ เอ้ย ผมจำไม่ได้ว่าผมล็อกด้วยเหรอ ผมสร้างห้องใหม่แล้วกัน อ้าวทีมงานไปซะแล้ว ไม่เป็นไร ทีมงานไปซะแล้วครับ ทีมงานเรา โอ้ย สักครู่หนึ่งทำการเชิญอยู่ครับ โอเค ครับ เมื่อกี้ได้สต็อปไปสักครู่หนึ่ง ได้เริ่มเกมแล้วเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นเราเอาไอเทมเฉพาะของผมเลย แล้วเรากด ไม่สนละ ไม่สนละ ไม่ยอมเล่น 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 คนที่ยืนนิ่งก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ นั่นความกวนครับ สาดน้ำเด้ <laughs> กวนกลับนะครับหัวพลังขึ้นเต้า ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวคัชชาไม่ยอมเอานี่กลับ อ้าวมาดิ ไม่ใช้ E หรอก มี E นะแต่ไม่ใช้ E อ้าวโอ้ยทำไมไม่หลบไม่จบ ท่ายังไม่ครบ ไปท่านี้ถือว่าแรงมากเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นบวก8นี่ บวก10นะ แรงมาก เอ้ย นี่ อะไร อะไร แล้วก็เอาไอเทมเก่าเก่ากลับมานะครับ ตอนนี้ผมคิวข้างนั้นผมไม่มีจังหวะไง เดี๋ยวพอมันนานก็มา โอ้ย ไม่มี ว้าว อุ้ย โอ้ย ไม่โดน อุ้ย ไม่โดน เต็มเต็ม อี โอ้โห อีขนาดติดมุมนี้ไม่โดนนี่ แล้วมันไม่ใช่ อีของอาชีพหลักด้วยนะครับ อีแค่เนี้ย เอากำเลย โอ้ น่าจะจับตรงหัว ผมไม่ตายง่ายๆขนาดนั้น ไม่ตายง่ายๆก็จะตายละ อ้าวโว้ย เฉียดเฉียดนะครับ มันชอบจองไอ้นี่จริงเลย เดี๋ยว กอดหน่อย นี่ อีโอ้ย ตายเลย อุตส่าห์จะไอ้นี่สักหน่อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไงจ้า ดีนะ มีท่านี้อยู่ กึก นี่อ่ะ มีอีกอันนึง อีกอันนึงหนีไม่พ้นหรอกจ้ะ เรียบร้อยครับ นี่เจอท่านี้เข้าไป แล้วก็เปลี่ยนไอเทมเรียบร้อยครับ เดี๋ยว เดินมาสิจ๊ะ โอ้ ไอท่าเนี่ยอย่างเงี้ย มันคอมโบไม่เป็นครับ แล้วคอมโบเป็นนี่ยาวเลย นั่นไง นี่ไง คอมโบ ไม่ยาวอะไร ถ้าเขาคอมโบเป็นอะ คอมโบ ถ้าเขาคอมโบเป็นนี่ยาวเลย ถ้าเลือดเต็มนี่ผมก็เหลือแค่700 ถ้าโดนไปจังๆนะ ใส่มีอยู่นิดเดียว แค่ผมบวก แค่ใส่ผมบวก7นะ แล้วก็หน้ากากบวก1 แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ได้บวก เดี๋ยว เอ้ย โอ้โห ตายเลย กำลังจะไปเอาไอ้นี่นะครับ ของแรง แต่ต้องกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ไม่เอาหรอกครับ เพราะว่าถ้าเขาคิวขึ้นมาเราก็จบนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ใช้นะครับ แต่ถ้าเล่นคนเยอะๆผมจะใช้เนี่ยแหละ หนีไม่พ้นหรอกจ้า น้องสาว เอาไม่เอาให้อ่ะ เอาให้ก็ไม่เอาให้ก็ไม่เอา มันเปลือง ไม่ให้ก็ไม่เอา ก็ดี จะได้ไม่ต้องเปลืองของ เดี๋ยว
26 ศตวรรษมาแล้ว
อ้าวทำไมมัน แปลว่าผมลืมใส่ท่าไอ้นี่แน่เลย เฮ้ย อุ้ยนี่ไงครับอีไม่ตายเลย อีไม่ตายนะเพราะเมื่อกี้ผมตีลังกาอีไม่ตาย
เราจะนั่งเป็นครั้งสุดท้าย เนื้อเลือดจะเหือดแห้งไปจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก
อุ้ย
ก็ตามที
เรียบร้อยครับไม่ต้องลงทุน W ก็ได้มั้งครับ
สัมมาสัมโพธิญาณตราบใด
75 ครั้งแค่2คะแนนเองนะครับ
จะไม่ลุกขึ้นจากบัลลังก์ที่นั่งนี้
ได้บัตรเหลืองนะครับ
ด้วยความเต็ม
ถ้าใครอยากได้อะไรเพิ่มก็
ที่ได้บำเพ็ญมา
ติดต่อ
เป็นเวลา
เดี๋ยวผมจะใส่คำอธิบายไว้อยู่ที่ข้างล่างแล้วความอธิบายต่างๆว่า อะไรยังไงมั่งนะครับก็รอบนี้ขอจบการ ทำการแสดงนะพอปิดกล้องเพียงเท่านี้ครับ
แห่งความเพียรของมนุษย์
บ๊ายบาย
และด้วย